สบายดีจ้าพี่น้อง วันนี้เรามาแกงเห็ดกันนะคะ เห็ดเผิ้งเมืองนอกนี่นะคะ แกงเห็ดประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ หาเห็ดนำป่านำดอนมาแกงนะพี่น้องเนาะ แกงเห็ดยั่วๆ นะคะ มีตั้งแต่ดอกน้อยๆ พี่น้อง เอามาให้เบิ่งพอหอมปากหอมคอ พอหายคิดฮอดผู้เข้าป่าเข้าดอน แกงเห็ดพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำปลาแดก ใส่ผักอีตู่ ใส่ผักลุงตู่ด้วยนะจ๊ะ นี่ค่ะผักอีตู่ กะว่าให้มันเดือดได้ที่ก่อนเนาะค่ะเนาะ เฮาก็จั่งมาใส่ แกงเห็ดนี่ก็ง่ายๆ นะคะ ขาดบ่ได้อีหลีคือน้ำใบยะนางเนาะค่ะเนาะ ถ้าเราใส่น้ำใบยะนางแล้วนะคะ มันก็สิออกมาแซ่บมานัว เห็นบ่พี่น้อง เดือดผึบๆ หอมไปถึงบ้านท่านผู้ชมเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ แกงเห็ดยั่วๆ พี่น้อง คนอีสานบ้านเฮา แกงเห็ดนึ่งข้าวเหนียวเข้ากันว่ามันปี่กับขลุ่ย เอามาให้เบิ่งพอหอมปากหอมคอค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์แกงเห็ดด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องมีแฟนคนสวย ขอให้ได้มีแฟนผู้ฮู้ ได้สู่ผู้รวย สวัสดีจ้า